ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เรียนจู่โจม นายพลจิตรพลอัลฟา
ยี่สิบ
ขอให้สัตย์ปฏิญาณ
ขอให้สัตย์ปฏิญาณ
ต่อสัญลักษณ์ของชาติ
ต่อสัญลักษณ์ของชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และต่อหน้าผู้บังคับบัญชา
และต่อหน้าผู้บังคับบัญชา
อาจารย์
อาจารย์
ครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา
ครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา
ของทหารจู่โจมว่า
ของทหารจู่โจมว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะขอยอมตาย
ข้าพเจ้าจะขอยอมตาย
เพื่อชาติ
เพื่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระบรมเดชานุภาพ
และพระบรมเดชานุภาพ
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะยึดมั่น
ข้าพเจ้าจะยึดมั่น
ในหน้าที่
ในหน้าที่
ระเบียบวินัย
ระเบียบวินัย
และเกียรติศักดิ์
และเกียรติศักดิ์
ของทหารจู่โจม
ของทหารจู่โจม
ตลอดไป
ตลอดไป
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้าจะเสียสละ
ข้าพเจ้าจะเสียสละ
ความสุขส่วนตน
ความสุขส่วนตน
เพื่อผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่
เพื่อผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่
แก่มหาชนชาวไทย
แก่มหาชนชาวไทย